นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะทำไมถึงขนาดต้องโทรให้ตองกลับมาต้องทำงานอยู่นะ แม่ แล้วแม่เก็บกระเป๋าจะไปไหนเนี่ย
ตอง ตองมาทันเวลาพอดีเลยลูกผัวของแก มันไม่มีหัวใจเลยมันจะไล่แม่ออกจากบ้าน
อะไรนะ นี่คุณไล่แม่ออกจากบ้านทำไม
คุณก็ลองถามแม่คุณสิ ว่าที่ผมไล่เนี่ยมันเพราะอะไร
แม่ มันหมายความว่าไงคะที่ทีมพูดอะ
ฉัน นี่ยายมนแกมาอยู่บ้านฉันต้องหลายวันแล้วนะฉันน่ะเก็บข้าวของให้แกเรียบร้อยแล้วและแกก็รีบออกไปซะก่อนที่ฟ้ามันจะมืดรถมันจะได้ไม่หมด
อะไรนะ ฉันก็อายุขนาดนี้แล้วจะให้ฉันไปอยู่ที่ไหนล่ะ
นั่นมันก็เรื่องของแกสิหรือไม่อ่ะแกก็กลับไปอยู่บ้านนอกของแกหรือแกไปหาที่สถานที่ที่เขารับเลี้ยงคนแก่ก็ได้แกอย่ามาอยู่ในครอบครัวของฉันให้ครอบครัวฉันต้องลำบากใจเลย
ที่บ้านนอกฉันน่ะก็ไม่มีใครเหลือแล้วนะ ฉันมีทีมเหลืออยู่คนเดียว แล้วจะให้ฉันไปอยู่ที่ไหนอ่ะฉันก็อยากอยู่กับลูกฉันนะ
นี่ยายมนแกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยนะแกมาเกาะอยู่แบบเนี้ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างลดค่าใช้จ่ายช่วยเลี้ยงดูบ้างหรือเปล่า <laughs> หรือว่าแกจะนอนรอวันตายฮะ
พี่นิดก็พูดเกินไปนะ ฉันก็พยายามช่วยงานบ้านอยู่นะ
ช่วยอย่างนั้นเหรอ <laughs> ต่อแกป่วยทีหนึ่งอะที่มันหมดเงินเป็นพันไหนที่มันจะต้องเลี้ยงคนในบ้านหลังนี้ทั้งหมดอีกและยังมีภาระคนแบบแกอีกที่ฉันพูดไปเนี่ยนะมันเป็นคำพูดที่ทีมอยากจะพูดทั้งนั้นแต่ทีมมันเกรงใจแก
ถ้างั้นน่ะ ฉันจะรอให้ทีมกลับมาก่อนแล้วฉันจะบอกเขาเองว่าไม่ต้องห่วงฉัน
นี่ยายมนแกไม่ต้องมารอเลยแกรีบออกไปซะออกไปเดี๋ยวนี้เลย นี่ เดี๋ยวก่อนแกไม่ต้องรอหรอกแกรีบเก็บของของแกแล้วออกไปซะออกไปเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยว ยายมนเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่แกจะออกไปแกต้องมาฝาดบ้านของฉันให้เรียบร้อยก่อนยายมน หืม แกนี่มันร้ายจริงๆเลยนะ
ฉันจะไปที่ไหนดีล่ะเนี่ย
แม่ครับ นี่ แม่เก็บกระเป๋าไปไหนครับ
แม่แก่แล้ว ไม่อยากอยู่เป็นภาระตองกับทีมอีกอะแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราก็ได้
แม่พูดอะไรแบบนั้นนะครับ แม่ไม่ได้เป็นภาระเลยนะครับ แม่คือแม่ผมแล้วผมจะปล่อยให้แม่ไปอยู่บ้านพักคนชราได้ไงอะ หรือว่า แม่ตองเนี่ยเป็นคนพูดแบบนี้กับแม่ใช่ไหมครับ
ทีมแม่ไม่อยากให้ทีมลำบากใจไปมากกว่านี้อีกอะ
ไม่ครับแม่ เดี๋ยวแม่กลับบ้านกับผม ผมไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาไล่แม่แน่นอนครับ ไปครับแม่ ตามผมมาครับ
โอ้โหเดี๋ยววันนี้เพื่อนๆฉันจะมาเล่นไพ่ที่บ้านฉันจะเล่นได้ไหมเนี่ย นี่ทีมฉันไล่แม่แกออกไปแล้วแกยังกล้าพาแม่แกกลับมาอีกเหรอ
แม่ผมเนี่ยเขาไม่ใช่คนนอกนะครับ เขาเป็นครอบครัวผม
ครอบครัวแล้วครอบครัวฉันล่ะฉันเพิ่งทำความสะอาดบ้านเสร็จเพื่อรอเพื่อนๆของฉันมาเล่นไพ่แล้วเนี่ยแกยังกล้าพาแม่แกกลับมาอีกเหรอดูสิเนื้อตัวก็สกปรกมอมแมมแกไม่อายเขาหรือไงแกยังกล้าพาแม่แกกลับมาอีก
ถ้าคุณอยากอยู่ที่นี่เนี่ย คุณก็อยู่ไปนะครับ แต่ถ้าคุณอยู่ไม่ได้เนี่ย คุณก็ไปเก็บของแล้วออกจากบ้านไปซะ คุณเนี่ย ไม่ได้มีสิทธิ์พูดคนเดียวนะครับ
นี่ทีมฉันเป็นแม่ยายแกนะแกกล้าพูดจากับฉันแบบนี้เลยเหรอ
แล้วไงอะครับ ผมทนกับคุณมานานแล้ว คุณอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ว่าคุณรังแกแม่ผมตอนนี้ผมไม่อยู่
ทีมไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ไม่อยากให้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ครับแม่ วันนี้ผมต้องพูดได้ชัดเจน ว่าใครให้สิทธิ์คุณเนี่ย มาไล่แม่ผมแบบนี้
นี่ทีมที่ฉันทำไปเนี่ยนะฉันหวังดีกับแกดูแม่แกสิเดี๋ยวป่วยวันป่วยคืนมีแต่ภาระทั้งนั้นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังดีกว่าเลี้ยงแม่แกอีก
นี่ที่คุณพูดออกมาเนี่ยคุณจะเป็นคนอยู่ไหมครับ นี่ อีกหน่อยเนี่ย คุณต้องแก่ตัวไป แล้ววันนั้นคุณจะเข้าใจครับว่าสิ่งที่แม่ผมเจอเนี่ยมันเจ็บปวดแค่ไหน
ทีมไม่เป็นไรอ่ะแม่เป็นคนออกไปเองได้
ไม่ครับแม่ ใครจะออกไปก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่แม่ผมเด็ดขาด
นี่ทีมแกกล้าเลือกแม่ของแกแล้วไล่ฉันออกจากบ้านอย่างนั้นเหรอมีลูกเขยที่ไหนบ้างเขาไม่ก้มหัวให้แม่ยาย
ผมเนี่ย ไม่ก้มหัวให้คนที่ชอบรังแกแม่ผมหรอกครับ
ถ้าแกไล่ฉันนะฉันจะทำให้แกโสดไปตลอดชีวิตเลย
ถึงผมจะเป็นโสดเนี่ย ผมก็ทนไม่ได้ครับ ที่ต้องอยู่กับคนที่ไม่เคารพแม่ผมแบบนี้
ทีมแม่ไม่เป็นไรจริงๆนะแม่ออกไปเองได้
ไม่ครับแม่ ยังไงแม่ก็ไม่ต้องออกไปครับ
ใช่ คุณโตมากับแม่คุณก็จริงนะ แต่ฉันก็โตมากับแม่ของฉันเหมือนกัน กว่าแม่ฉันจะเลี้ยงฉันมาโตขนาดนี้เนี่ย แม่เขาก็ลำบากไม่แพ้กับคุณหรอก เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์มาไล่แม่ฉันออกจากบ้าน
แล้วคุณจะยอมให้แม่ผมเนี่ย ไปตกระกำลำบากแบบนี้เหรอ
แล้วคุณจะยอมพังครอบครัวของเรา แค่เพราะแม่แก่ๆคนเดียวของคุณ ที่จะอยู่ไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะ คุณจะยอมจริงๆเหรอ
ตอง อย่าพูดแบบนั้นเลย แม่ขออยู่เงียบๆก็พอ
แม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ คุณเลือกมาเลย ว่าวันนี้คุณจะเลือกอยู่กับใคร กับแม่คุณหรือกับฉัน
ตองนี่คุณ
ถ้าเลือกไม่ได้เนี่ย ก็อย่านะ
เห็นไหมล่ะ บ้านนี้มันป่วนเพราะแกชัดๆ
คุณอย่าพูดแบบนี้นะแม่ผมไม่ใช่คนนอก
ก็รีบเลือกมาสิ จะเลือกยังไงก็ว่ามาสิ
โอเค ผมเลือกได้แล้ว พรุ่งนี้ ผมจะไปขอยื่นหย่า คนที่ไม่รู้จักความกตัญญูเนี่ย ไม่ควรเรียกตัวเองว่ามนุษย์ด้วยซ้ำ ที่ผมทนอยู่กับคุณเนี่ย เพราะผมกลัวว่าลูกเนี่ยจะไม่มีแม่ แต่ตอนนี้ ต่อให้ลูกไม่มีแม่เนี่ย ผมก็ไม่ยอมทิ้งแม่ผมเด็ดขาด
ทีม
แม่ครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะดูแลแม่เอง ส่วนคุณสองคนเนี่ย ผมตัดสินใจแล้ว รีบเก็บข้าวของ แล้วออกไปจากบ้านผมซะ ไปครับ
ไงก็ดี ไปค่ะแม่
ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่าสิ่งที่ผมเลือกเนี่ย ผมเลือกถูกต้องไหมครับ ยังไงคอมเมนต์มาบอกผมทีนะครับ แม่ครับ ไม่เป็นไรนะครับแม่ ถ้าความรักต้องแลกด้วยการทำร้ายหัวใจแม่ ความรักนั้นก็ไร้ค่า